สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่โลตัสพงเพชร มาซื้อของให้หมาน้อย ไป ดูคนอเลิศดีใจได้ออกจากห้อง บ๊ายบายไปหมด
Puti ครับ
Puti <laughs> บ๊ายบายเฉย มา อ้าว ออกมาอีก ถอยออกมาอีก เอ๊ะไปไหนมา มาไหนทางนี้ ใครอ่ะ พี่เช้า คือถุงขยะ ถุงขยะ ถุงขยะ แต่สำหรับห้องเรามันไม่ใช่ถุงขยะ มันคือถุงอเนกประสงค์ มันเป็นถุงใส่ทุกอย่าง ถุงใส่ของ ถุงใส่ผ้าไปซัก ถุงใส่เสื้อผ้าไปเที่ยว อะไรลูก พี่ไง พี่สาวไง ไปไหนอะ อยากใส่แว่นตาลูก สายตาสั้นแล้วบอก ครับ ไหนอะ เบาๆเบาๆเบาๆหล่น หล่นแล้วหล่นแล้วเบาๆเบาๆไม่เอาไม่เอา มา ใส่ไว้ นี่นะป้าหาแว่นหล่อๆให้ อันไหนแว่นหล่อๆหนูอยู่ไหน นี่ไง โอ้มีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลย หนูใส่ได้ไหม อันนี้ไหม ใส่นี่ไหม ป้าใส่ให้ เอาไม่เอาอ่ะ ก็นี่ไง เอา ใส่อะไร เอาอะไรเสื้อ เสื้อเต็มตู้อยู่ลูก จะกินอะไรลูก กินอะไรดีกินขนม ขนมปัง จะกินซอสหอย เหรอ กินข้าว ข้าวสารเนี่ยนะ เอาข้าวสารนะ นี่หนูต้องหัดไว้ลูกเวลาเดินผ่านข้าวสารหนูต้องเอามือตี นี่ นี่กล้วยดีกว่าลูกกินกล้วยอันนี้กล้วย ไปเห็นกล้วย ลดราคาล้างสต็อก อันนี้อะไร มะพร้าว ลูกละ13 บาท เอาไปฝากแม่ดีกว่าแม่ บอกไม่ได้ลืม กล้วยดีกว่าลูกกินกล้วย กล้วยหวีละ27 บาท ถ้าเอามะพร้าวจะปอกไงมีดไม่มี มีดไม่มีก็กินเนื้อไม่ได้ เอามะพร้าวไปก็ได้ กินน้ำมะพร้าวก็ได้ลูก
4 342
ทำอะไรลูก เป็นแคชเชียร์ป่ะ ครับ เล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ มาเอามา อะไร
คุณลุงอันนี้ไก่ลูกค้าใช่ไหมคะ มิโอวอยจ้ะ วายอันล่าสุดวิว
ผมงัดตังค์แล้วปกติจะงัดเคาน์เตอร์เอาตังค์แล้ว
4,482.50 ตังค์ กับการ
ไม่มีครับ
นะ
ไม่กดปะ
27 บาท 25 ตังค์
บ๊ายบาย กินข้าวไหมลูก กินข้าวอะไรดี กินข้าวไหมมัมมัมไหม ไหนมัมมัมอะไร หนูจะมัมอะไรชี้ดิ กินข้าวไข่เจียวดีกว่าเรา กินข้าวดีกว่า มา Putiบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายเลย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะ